สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเชอร์นุ่นนะคะวันนี้เรามาเจอกันใน EP ที่ 83 นะคะวันนี้มาในหัวข้อ8อาหารผิวจากธรรมชาตินะคะที่ช่วยทำให้ผิวขาวใสในตอนที่1นะคะใครๆก็อยากมีผิวที่เนียนขาวใสนะคะนุ่นนะคะก็ได้ไปอ่านในบทความหนึ่งนะคะเขาพูดถึงในเรื่องของอาหารผิวนะคะวันนี้ก็ในตอนที่1เนี่ยจะขอพูด4อาหารก่อนนะคะ4อย่างอาหาร4อย่างก่อนละกันนะคะอย่างแรกนั่นก็คือมะนาวค่ะมะนาวหลายๆคนรู้จักใช่ไหมคะบางคนเนี่ยเอามาใช้ในเรื่องของการขัดผิวได้ด้วยขจัดสิวเซียนได้ด้วยนะคะแล้วโดยเฉพาะน้ำมะนาวเขาก็จะมีประโยชน์มากมายหลายอย่างนะคะหนึ่งในนั้นก็คือทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่งนะคะลดการเกิดสิวลดปัญหาหน้ามันนะคะรวมถึงผิวหมองคล้ำนะคะจุดด่างดำอะไรพวกนี้ได้อีกด้วยในข้อที่2นั่นคือมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศนะคะเขามีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีทั้งวิตามินแร่ธาตุต่างๆรวมถึงนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะอย่างเช่นอีกอย่างหนึ่งก็คือไลโคปีนนะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะเป็นธรรมชาติแล้วก็บรรเทาอาการผิวไหม้จากแสงแดดได้อีกด้วยแล้วก็ยับยั้งนะคะการเหี่ยวย่นของผิวได้อีกด้วยนะคะในข้อที่3นั่นคือมะละกอค่ะมะละกอเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของท้องผูกได้นะคะคือท้องผูกเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผิวของเราไม่ใสด้วยนะคะแล้วก็หมองคล้ำด้วยเพราะว่าร่างกายเนี่ยเขาจะดูดซึมสารพิษนะคะจากกากอาหารที่มันบูดเน่านะคะในลำไส้เนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดทำให้เกิดอาการสิวเฮอนะคะแล้วก็ผิวหยาบกร้านนะคะซึ่งอาหารผิวจากธรรมชาติเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาท้องผูกได้แบบทันใจนั่นก็คือมะละกอนั่นเองนะคะเพราะว่าผลไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาจะมีวิตามินซีสูงนะคะแล้วก็ทำให้การขับถ่ายเนี่ยคล่องนะคะรวมถึงบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งด้วยสารเบต้าแคโรทีนอีกด้วยนะคะและนะคะข้อสุดท้ายข้อที่4นั้นก็คือปลาแซลมอนค่ะนะคะการรับประทานปลาแซลมอนเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสแล้วก็เนียนเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่านะคะเขาจะมีโอเมก้า3ตัวโอเมก้า3เนี่ยเขาจะไปเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ของผิวเนี่ยเอาไว้ทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงสุขภาพดีนะคะและก็ยังมีสารเขาเรียกว่ามีแร่ธาตุลิเธียมช่วยในเรื่องของการป้องกันผิวไม่ให้โดนแดดนะคะไม่ให้โดนแสงแดดที่แบบมาทำร้ายที่ผิวเรานะคะสำหรับอาหารนะคะ4ชนิดนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะในตอนที่2อีก4ชนิดนะคะเจอกันใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ